จึงจะได้ความชัด คนเราเกิดขึ้นมา มีกายมีวาจามีใจครบบริบูรณ์ทั้งสามอย่างแล้ว เราปฏิบัติกรรมฐาน หรือไม่ปฏิบัติกรรมฐานก็เอา พุทธศาสนาพุทธเจ้าของเราสอนให้คนเราปฏิบัตินี่แหละสามอย่างนี่แหละ ไม่นอกเหนือจากสามอย่างนี้หรอก ประพฤติผิดกันในสามอย่างนี้แหละประพฤติถูกกันในสามอย่างนี้แหละ คือกายกับวาจาใจ กายท่านถึง เรื่องศีลเป็นเครื่องวัด ศีลนั่นน่ะ หยุดเป็นเครื่องวัดตั้งไว้ที่กายซะก่อน เรางดเว้นจากฆ่าสัตว์กับกายนี่เป็นคนฆ่าลักทรัพย์กับกายเป็นคนลัก ประพฤติผิดมิจฉาจารกับกายเนี่ยไปประพฤติ ฆ่าโกหกวาจานี่ พูดเท็จพูดโกหกวาจาคนนี้นะ ดื่มสุราเมรัยก็ กายอันนี้แหละดื่ม ท่านตั้งไว้อย่างนี้แหละ กายตั้งไว้ที่ ตั้งไว้ สามอย่างตั้งไว้ที่ศีลห้านี่เป็นเครื่องวัด ศีลห้านี่ขาดตกบกพร่องกับตรงนั้นแหละเห็นชัด ในใจตัวตนเอง ศีล10ศีล8ก็กายนี่แหละ ศีล10ก็กายนี่แหละ ศีล227ก็กายนี่แหละ เป็นเครื่องวัด เอาตั้งอันนี้ไว้ซะก่อน ตั้งอันนี้ให้มั่นคงแล้ว จึงค่อยดูมัน ศีล10ศีล227จะหาว่าพวกฆราวาสรักษาศีลห้ามันน้อยนิดเดียว รักษาศีลแปดก็น้อยนิดเดียวศีล227ตั้งมากมาย ตรงอโคขัง จะถือว่าศีล227นั้นขาดตกบกพร่องเล็กน้อยก็เป็นระดับ มันมากเกินไปไม่ได้อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็ พระก็ลดฐานะ เป็นฆราวาสเท่านั้นสิ เณรก็ลดฐานะว่าเป็นฆราวาสเท่านั้นสิ จะเคารพนับถือตรงไหนกัน เป็นพระเป็นเณร งดเว้นเสียจากการทำมาหาเลี้ยงชีพ ประพฤติสุจริตด้วยกาย ระมัดระวังสังวรด้วยกาย จึงรักษาให้มากขึ้นไป จึงเป็นที่เคารพนับถือของฆราวาส จะไปถือว่าฆราวาสศีลน้อยแล้วรักษาให้ดี พลาดไม่ได้หรอก ศีล227ขาดแต่10ตัว20ตัวมันก็ยังมากกว่าฆราวาส อย่างนั้นไม่ได้ คนที่รักษาศีล ต้องเห็นศีลของตนบกพร่อง ตรงไหนก็ต้องแก้ไขตรงนั้น เอากายนี่แหละเป็นเครื่องวัด เห็นชัดด้วยตนเองทีเดียว ไม่ต้องให้คนอื่นมาบังคับ ไม่ต้องอื่นมาดูให้คนอื่นมาดูให้ เมื่อรักษาศีล ครบบริบูรณ์ สมบูรณ์ในใจของตนแล้ว มันก็ไม่มีวิปฏิสารเดือดร้อน ใจมันก็สงบทันทีครับ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ ที่กายไม่บริสุทธิ์มันก็เดือดร้อนอยู่วุ่นวายตลอดเวลา ศีลข้อนั้นก็บกพร่องข้อนี้ก็บกพร่อง มันก็ไม่บริสุทธิ์ จิตมันจะรวมได้ยังไง อันนี้ที่ศีลท่านรักษาที่กาย ให้เป็นเครื่องวัด เครื่องวัดของศีล ศีลห้าศีลแปดศีล10ศีลสมาธิจิตตามฐานะของตน ในศีลที่ตนรักษา ในฐานะนั้นๆไม่ขาดตัวบกพร่อง ถ้าหากศีลห้าก็แล้วว่า เพียงรักษาศีลห้าเท่านั้น ก็สมบูรณ์แล้ว ไม่สามารถที่จะรักษาให้สูงยิ่งขึ้นไปถึง10ศีล227ภูมิของฆราวาส ภูมิของเณรก็เหมือนกัน รักษาศีล10ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็ ไม่มีวิปฏิสารเดือดร้อนในใจของตน ใจก็สงบ เยือกเย็น ศีล227พระภิกษุ ผู้รักษาสังวรในศีลต่างๆสมบูรณ์บริบูรณ์ใน ทุกข้อแล้ว มองดูสิ่งใด ก็ไม่มีการเดือดร้อนวุ่นวาย เห็นศีลของตนสมบูรณ์ข้อนั้นก็สมบูรณ์ข้อนี้ก็สมบูรณ์บริบูรณ์ ได้เต็มตื้นขึ้นมาอย่างนี้อิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา สมาธิกันแน่วแน่ อันนี้ท่านวัดท่านเป็นเครื่องวัดไอ้ท่านตั้งมาเป็นเครื่องวัดอย่างนี้ คราวนี้สมาธิ เป็นเครื่องวัดของใจ อันนั้นศีลเป็นเหตุให้เกิดสมาธิอันที่พูดมานั้น แต่สมาธิจริงๆจังๆแล้ว ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องศีลขันธ์ รักษาจิตโดยเฉพาะ ไม่ให้จิตส่งสายไปหน้าไม่หลัง ไม่ให้คิดอดีตอนาคต จิตตั้งมั่นอยู่ใน จิตตั้งมั่นอยู่ในใจอันเดียว ถ้าหากว่าจิตกังวลเกี่ยวข้อง พัวพันนั้นในต่างๆ อันนั้น ไม่ใช่ สมาธิแท้แล้ว เราเป็นเครื่องวัดว่าสมาธิคือจิตแน่วแน่ สมาธิคือจิตเป็นเอกคตาเรียกว่าสมาธิ คิดปรุงคิดแต่งไว้ต่างๆส่งสายไปต่างๆนานา อันนั้นไม่ใช่สมาธิ เรามีจิตเรามีใจ มีกายมีวามีกายมีวาจาเรียกว่าให้อยู่ในขอบเขตของศีล มีใจเรียกว่าอยู่ในขอบเขตของสมาธิ ไม่ส่งหน้าส่งหลัง เรามีจิตมีใจ มีกายมีวามีใจ รักษาไม่ได้ ก็เหมือนกันกับรถลา รถนั้นถ้าหากว่า เราขับรถไป ในที่ต่างๆ ถ้าไม่มีเบรกเบรกมันก็ ห้ามไม่อยู่ ขี่ไปมันก็ ชนผู้ชนคนชนสิ่งของต่าง มันนั้นเปรกห้ามไม่อยู่ อันนี้เปรกซะเลยนะ หัดสมาธิภาวนา มันเปรกไม่อยู่มันก็เป็นไม่เป็นภาวนาสมาธิ กายเราอยู่ที่นี่ใจเราอยู่ที่นี่แต่มันว่อนไปวุ่นว่อนไปทั่วทุกแห่งทุกคน ไม่เป็นสมาธิ ถ้ามันเป็นสมาธิมันจะเกิดปัญญาได้ยังไง สมาธิมันต้องแน่วแน่ ในสิ่งเดียวจะภาวนาพุทโธหรือสัมมาอรหัง หรือยกหนอพองหนอหรือว่าพิจารณาปานุสติอะไรก็ตามเถอะ อันนั้นเป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องวัดของสมาธิ ให้มันอยู่ในเรื่องนั้น ถ้าไม่อยู่ ก็แปลว่า เครื่องวัดนั้นไม่ดีแล้วนั้น เปรกไม่อยู่แล้ว เปรกอยู่ก็คืออยู่ในอารมณ์นั่นแหละ ภาวนาพุทโธก็ดี สัมมาอรหังก็ดี ยกหนอพองหนอได้ก็ตามเถอะ มันอยู่ในนั้นยังเรียกอยู่ในนั้นนั่นสิเรียกว่าเปรกอยู่ ทั้งเปรกอยู่แล้วค่ะนี่ เรียกว่าอยู่ในบังคับของเราได้ จะ ดัดจะแปลงจะหัดจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ทั้งหมด อย่าให้มันพาเราไปตกหลุมตกบ่อ จะไปชนผู้ชนคน เป็นอันตรายมากนะ ถ้าเปรกไม่อยู่ เกิดมาเป็นคนมีใจได้ครับ เขียได้ ไม่มีอิสระในตัว ให้ใจ ชักจูงไปต่างๆนานา ให้ใจส่งพาวุ่นวิ่งว่อนไปต่างๆนานา ก็คิดดูสิ เป็นทุกข์ร้องไห้ร้องโห่ใครจะร้องไห้ร้องโห่ ไม่มีใครเราอยากทุกข์ แต่จิตมันเป็นทุกข์มันพาให้เป็นทุกข์ ให้เศร้าโศกเสียใจให้อะไรอาวรณ์ก็ใจจิตนั่นเนี่ย พาไป อยู่ดีๆไม่ไปไม่เห็นมี เรื่องทุกข์เรื่องโศกเรื่องอะไรอาวรณ์ไม่เห็นมี ทุกข์มันก็พาเราไปสุขมันก็พาเราไป ถึงอยู่เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์แต่มันก็ยุ่งอยู่ภายใน นี่มันไม่หยุดสักที ถ้าหากมันหยุดแล้ว ถ้าหากควบคุมมันอยู่ในอำนาจของตนนะ จะขับขี่ไปทางไหนก็ได้ จิตนั่นเป็นของ มีอำนาจปาฏิหาริย์ ถ้าคุมได้ สามารถที่จะรู้เหตุรู้ผล รู้เรื่องรู้ราว มีปัญญาฉลาดเฉียบแหลม ตอนที่เจริญวิปัสสนา ใครๆก็อยากได้นัก วิปัสสนา ใครๆก็อยากได้นักอภินิหาร ใครๆก็อยากได้นักฌานสมาธิ ทิพยจักษุทิพยจักโสต หูทิพตาทิพ สารพัดทุกอย่างก็แล้วแต่วิชาทุกประการ ก็อยากจะได้เหลือเกิน แต่ว่าใจยังไม่ทันอยู่ไม่อยู่ในอำนาจของเรา ให้มันพาไปมันจะได้ยังไง มันพาแล้ววุ่นวายมันจะได้ยังไง ไปมันก็เหลวไหลหมดเลย อย่างเล่าให้ฟังแล้วอ่ะ มันพาให้ทุกข์ มันพาให้วุ่นวี่วุ่นวายพาให้เดือดร้อน เรายังตามมันไป มันเศร้าโศกเสียใจอะไรร้องไห้ร้องห่มก็ยังพามันพาเราไป ไม่อยู่ในอำนาจของเรา มันพาเราไป ถ้าอยู่ในอำนาจของเราได้ ของนั้นเป็นใหญ่ จะอยู่อำนาจของเรายังไงก็ได้ จะไปยังไงก็ได้จะอยู่ไงก็ได้ ไม่รู้เรื่องรู้ราวต่าง แต่ก็นั้นมันอาศัยบุญบารมีของคน ไม่เหมือนกัน ปฏิบัติเพ่งนักเพ่งหนาใครก็ดี อยากจะได้ให้ฌานสมาธิอยากจะให้ฤทธิ์ได้เดช อยากได้ปัญญา ถ้าไม่ได้ก็เลย ท้อถอยเสีย เลยขี้เกียจ ความอยากเลยไม่ เลยเป็นเหตุให้ขี้เกียจ ถ้าไม่ได้สมประสงค์เลยขี้เกียจ ของอันนี้ไม่ใช่ เกิดจากความอยาก ความอยากเป็นโลกโลกของโลกโลกอันนี้ ถอนความอยากนั้นจึงค่อยจะได้ แต่มันยังมีอยากมันจะได้ยังไง มันก็ได้แต่โลกนี่สิ ได้แต่ความวุ่นวายนี่สิเดือดร้อนนี่สิ ปัญญามันเกิดจากความสงบต่างหาก ว่าขอให้ทำเถอะ ขอให้พิจารณาขอให้ทำให้เป็นสมาธิเสียก่อนขอให้ทำความสงบให้เต็มที่เสียก่อน ขับขี่จิตให้มันอยู่ในสมาธิขับขี่ให้มัน แน่วแน่อยู่ในสมาธิเสียก่อน บังคับให้มันได้ จึงจะ สำเร็จผลประโยชน์ บางทีได้นิดๆหน่อยๆก็ตนได้แล้ว เลยละเหลิงเสีย เลยประมาทเสีย มันมีสมาธินิดหน่อยนะพอเป็นบทเป็นบาทเท่านั้นนะ เพราะว่าตนสมาธิใหญ่โตโหฐาน อยากได้ฌานสมาธิสมาธิอยากได้พิหารไปโน่นความอยากนั้นไม่ใช่มันของ มันจะให้เกิดสมาธิได้ไงมันความอยากนะ อันนี้เรียกว่า จิตอยู่ในขอบเขต อยู่ในอำนาจของ ไอ้สมาธินั้นอยู่ในอำนาจของ ความสงบ อยู่ในอำนาจของจิต อยู่ในอำนาจของสมาธิท่านเรียกว่าอยู่ในอำนาจของสติ ควบคุมได้ ถ้าควบคุมได้นั่นเรียกว่ามีสมาธิ มีขอบเขต ขั้นตอนอย่างนี้ ศีล มีกายเป็นเครื่องวัดเครื่องอยู่ ให้อยู่กับกาย สมาธินั้นมีปริกรรมเป็นเครื่องอยู่ ส่วนปัญญานั้น สมาธิอยู่แน่วแน่แล้ว ยังค่อยเกิดความรู้ ความฉลาด ส่วนปัญญาปัฒนานั้น มีพระไตรลักษณ์เป็นเครื่องวัด ถ้าอยู่ในขอบเขตของไตรลักษณ์แล้วนั้นวิปัสสนา ถ้าหากว่าไม่ ออกนอกจาก วิปัสสนา นอกจากไตรลักษณ์แล้ว ไม่ใช่วิปัสสนา เป็นปัญญาเฉย ปัญญาวิปัสสนากับปัญญาเฉยนั้นต่างกัน ถ้าหากปัญญาเฉยพิจารณารู้เท่ารู้เรื่องขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ชัดเจนแจ่มแจ้ง ถ้าปัญญาวิปัสสนาเนี่ย มันของเป็นเอง เกิดความรู้ความฉลาด ขึ้นมาเฉพาะในใจ อะไรทั้งหมดมารวมแห่งเดียว ความรู้กว้างขวางพิสดารแต่ก็มารวมแห่งเดียวในที่เดียวหมดสงสัย หมดกังวลเกี่ยวข้อง หมดห่วงใย ความชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นในที่นั้น อันนั้นไม่ใช่ของง่ายๆปฏิบัตินานๆจึงจะเกิด มันของเป็นเองหรอกนะ นี่แหละอธิบายให้ฟัง การก็เพียงแค่นี้แหละ อธิบายให้ฟัง อย่าไปยึดเอาคำพูดนั้น เราปฏิบัติอย่างไรแล้วต้องปฏิบัติอย่างนั้น อย่าไปยึดคำพูดของท่านมาเป็นอารมณ์ หากปฏิบัติเป็นไปแล้วนั้นมันรวมลงไปแล้ว มันเป็นสมาธิลงไปแล้ว มันหาก มันกงกันเองหรอก ที่อธิบายให้ฟังนี่ว่าศีล อยู่ที่กายเอาที่กายเป็นเครื่องวัดมันวัดเองอะคันมีศีลบริบูรณ์แล้ว ศีลมีในตัวบริบูรณ์นะไม่ต้องไปยึดเอาคำพูดนั้น มาดูที่กายเนี่ยมันดูที่ใจของเราเนี่ยที่กายของเราเนี่ย มันได้สมบูรณ์บริบูรณ์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง สมาธิก็เหมือนกัน เราภาวนาไม่ใช่ จะไปยึดเอาคำบริกรรมอันนั้น เราภาวนาจริงๆจังมันไม่ถือไม่ยึดถือหรอก ปฏิกรรมมันทิ้งหมดมันจะค่อยเป็นภาวนา ฉันยังเอาคำบริกรรมนั้นอยู่ก็ไม่เป็นภาวนา ส่วนปัญญาก็เหมือนกัน มันลงแน่วแน่เต็มที่แล้วมันหายหมดศีลสมาธิไม่มีหรอก มันรู้แจ้งเห็นจริงในใจของตนแต่มัน ชัดในใจของตน หายสงสัยหมด กังวลเกี่ยวข้องทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์ทั้งปวงไม่มี ลงไตรลักษณ์มันนั่งลงเอง มันพอดีของมันมันลงเองของมันหรอก อย่าไปแต่งให้มันพอดีเพราะให้มันลงไตรลักษณ์มันไม่ลงเด็ดขาด ลงก็ตามสัญญาเฉย อันนี้จังทุกขังอนัตตา เวลาหายจากอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็เท่าเก่ามันเนี่ยมันก็ มันนิจจังฮะ มันเป็นอนัตตาเป็นอัตตา ทุกขังเป็นทุกขังเป็นทุกขังมาทั้งหมด มันลงมาของเก่ามันถอนมาของเก่านี่แหละ มันไม่เป็นจริง เพราะฉะนั้นจึงว่าอย่าไปยึดเอาคำพูด เราเคยปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติไปอย่างนั้น ไม่อยากเป็นมันจะเป็นหรือมันหักเป็น ไม่อยากมันหักได้ อันอยากเรามาไม่ได้หรอก ความข้อนั้นเห็นด้วยตนเองยังเคยรู้ได้ มันเป็นด้วยตนเองยังเคยรู้ได้ ลองตั้งใจปฏิบัติลองดู